บางท่านคิดว่าการติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์การติดตั้งชุดไฟที่ใส่เข้าไป สามารถติดที่ร้านไหนก็ได้ แต่คุณไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในระบบไฟหน้าโดยตรง ก็แก้ไขไม่ได้ เดี๋ยวมาฟังคำจากลูกค้าเองเลยนะครับ ปัญหาที่เขาใช้งานเป็นอย่างไร
ไฟมันไม่ค่อยสว่างไฟมันสว่างน้อยพอมันสว่างน้อยผมก็เลยคิดว่าผมต้องไปเปลี่ยนไฟให้มันสว่างขึ้นก็ไปเจอร้านแถวแถวบ้านว่าเขารับทำ modify ไม่คิดว่ามันเกิดปัญหาอะไรเพราะไฟมันก็สว่างดีทุกอย่างก็ปกติระบบ เอ เอฟ เอส มันทำงานแค่ข้างเดียวก็คือเฉพาะข้างขวาฝั่งคนขับเป็นปัญหาที่ระบบอื่น ซึ่งเขาบอกมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายอย่างมากมีปัญหาเยอะแยะเขาก็บอกว่าเขาซ่อมไม่ได้
ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟหน้า มาที่ศูนย์บริการ BANKKIN ดีกว่าไหมครับ ผมขอให้คลิปนี้ สำหรับผู้ที่ใช้ Mercedes-Benz ได้ร่วมกันแชร์ต่อๆกัน ช่วยกันประชาสัมพันธ์เถอะครับ อย่าให้มีแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกเลย ระบบไฟ Mercedes-Benz เจ้าปัญหาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เกิดเรื่องวุ่นวุ่นวายๆกับลูกค้าที่ใช้รถ Mercedes-Benz วันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz W สองหนึ่งหนึ่ง E-Class ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเคยย้ำเตือนและบอกไปหลายรอบแล้วว่าต่อให้มีความเชี่ยวชาญใน Mercedes-Benz ก็ตาม แต่คุณไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในระบบไฟหน้าโดยตรง ก็แก้ไขไม่ได้ บางท่านคิดว่าการติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์การติดตั้งชุดไฟที่ใส่เข้าไป สามารถติดที่ร้านไหนก็ได้ ร้านไหนที่ขายโปรเจคเตอร์ก็ติดได้ ร้านไหนที่มีไฟ แอล อี ดี ไฟซีนอนก็ติดได้ ร้านไหนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบไฟก็ติดได้ ตัว Mercedes-Benz เองเนี่ยระบบไฟเนี่ยจะมีการ ควบคุมของระบบไฟหน้า จะมีแซม มีฟิวส์ มีชุดกล่องโมดูลต่างๆ และจะต้องมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับในเรื่องของตัว coding เกี่ยวกับโปรแกรม ที่แบบเจาะลึกลงไป ถ้าเป็นระบบไฟหน้าคุณมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มาที่ศูนย์บริการ BANKKIN ครับ มาให้เราตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนได้ คุณไม่ต้องทำคุณไม่ต้องแก้ไขปัญหาตามที่เราแนะนำแต่เราสามารถที่ฟันธงได้ว่าปัญหาของไฟหน้าของคุณนั้นเป็นที่อะไร คุณอยากจะไปแก้ไขเองก็ได้ก็แล้วแต่ แต่คุณไม่เสียเงินซ้ำซ้อนและหลายรอบแน่นอนสำหรับคันนี้เปลี่ยนชุดโปรเจคเตอร์ไฟหน้ามา เดิมไฟหน้าผมคาดว่าน่าจะไม่สว่างและมีปัญหา และที่สำคัญคันนี้มีไฟเลี้ยวตาม มีไฟดุกดิก มีไฟมอเตอร์ มีไฟ servo ฉะนั้นมันจะเป็นสเปคที่ คุณจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับภายในโคมไฟด้วย ลูกค้าไปเปลี่ยนโปรเจคเตอร์เลนมานะครับ ปรากฏว่าดุกดิก servo ไม่ทำงาน ไปหาอู่ที่เกี่ยวกับทำโปรเจคเตอร์เลน ก็ไม่สามารถฟันธงและบอกได้ว่าเป็นที่อะไร ก็มีแต่จะให้ซื้อโคมใหม่ทั้งคู่ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด งบก็บานปลาย ลูกค้าท่านนี้ติดต่อผมมานะครับ หนึ่งผมถามเลย ถ้าคุณมีเวลาให้ผมเช็ค ผมฟันธงได้ว่าเป็นที่อะไร สองผม save ค่าใช้จ่าย ให้คุณได้แน่นอน ฉะนั้นวันนี้ปัญหาของลูกค้านะครับ จากที่เข้ามาหลายอู่ แล้วไม่จบสักทีหนึ่ง วันนี้ผมทำจบครับ ไฟดุกดิกทำงาน servo ได้เต็มระบบ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโคมอย่างที่ลูกค้าเช็คมา เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไร servo ที่ผมพูด และมันสามารถใช้งานได้แล้ว ก่อนหน้านี้ใช้งานไม่ได้ และท้ายสุดเดี๋ยวมาฟังคำจากลูกค้าเองเลยนะครับ ปัญหาที่เขาใช้งานเป็นอย่างไร ไปแก้ไขมาแล้วเป็นอย่างไร และเข้าไปแก้ไขอีกแล้วเนี่ย แก้ไขได้ไหม การที่จะเปลี่ยนไฟหน้าของ Mercedes-Benz ให้สว่างเนี่ยจะต้องไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปท่านผู้ชมดูนะครับ อย่างชุดนี้เนี่ย มีชุดสายไฟรีเลย์มีชุดแปลกปลอมเนี่ยเนี่ยครับที่เดินเข้าไป เนี่ยครับนะอันนี้คือชุดรีเลย์ที่เพิ่มเข้าไปนะครับ ด้านล่างโคมปลั๊กมีการตัดต่อมีการดัดแปลงสายไฟยุ่งเหยิงมาก พวกนี้แหละครับทำให้ระบบรวน บางคันรวนช็อตเข้ากล่อง อี ซี ยู เข้ากล่องแซม ปัญหาหนักปัญหาบานปลายเลย ผมขอให้คลิปนี้สำหรับผู้ที่ใช้ Mercedes-Benz ได้ร่วมกันแชร์ต่อๆกันนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์เถอะครับ อย่าให้มีแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกเลย ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของไฟไม่สว่างจริง มาที่ศูนย์บริการ BANKKIN นะครับ เราแก้ไขได้จบด้วยฟังก์ชันของตัวรถนั้นๆ ไม่ถูกตัดฟังก์ชันออกใดๆทั้งสิ้น มารับชมกันดีกว่านะครับ ว่าแก้ไขแล้วใช้งานได้ดังเดิมเป็นอย่างไร
ผมชื่อปองนะครับเป็นทนายความครับและก็ที่ปรึกษากฎหมายผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่เคยใช้รถเบนซ์นะครับอันเนี้ยเป็นรถคันแรกที่เป็นรถเบนซ์แล้วก็ผมได้มาจากการที่ญาติผมเขาให้ผมมาดูแลต่อซึ่งพอผมใช้มาพักหนึ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าไฟมันไม่ค่อยสว่างไฟมันสว่างน้อยพอมันสว่างน้อยผมก็เลยคิดว่าผมต้องไปเปลี่ยนไฟให้มันสว่างขึ้นก็เลยไปหาร้านเพื่อจะเปลี่ยนทำโปรเจคเตอร์ให้มันสว่างขึ้นใช้เวลานานเลยแล้วก็ไม่คิดว่ามันเกิดปัญหาอะไรเพราะไฟมันก็สว่างดีทุกอย่างก็ปกติแต่ตอนนั้นทำแค่ไฟต่ำไม่ได้ทำพวกไฟสูงกับไฟหรี่ก็เลยพยายามที่จะไปให้เขาใส่ไฟสูงกับไฟหรี่ให้ใหม่เพื่อให้มันสว่างขึ้นทางร้านเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นโคมของรุ่นประกอบนอกซึ่งเขาไม่สามารถจะใส่ไอ้หลอดไอ้ที่ว่าได้เขาบอกว่ามันเป็นโมดูลมาเลยมันเป็นแบบก้อนมาเลยคือคือทำไม่ได้ก็เลยไปหาข้อมูลจากในคลับในคลับของรถซึ่งถามว่าก็ไปเจอร้านแถวแถวบ้านว่าเขารับทำ modify ก็เลยเอารถไปทำเพื่อจะ modify ไอ้ตัวหลอดไฟสูงกับไฟหรี่แต่ว่า พอไปถึงปุ๊บก่อนที่จะทำงานเขาเช็ครถก่อนเช็คว่าระบบอะไรทำงานระบบอะไรไม่ทำงานเขาก็บอกว่าพี่ครับพี่ดูนะครับรถพี่ระบบ เอ เอฟ เอส มันทำงานแค่ข้างเดียวก็คือเฉพาะข้างขวาฝั่งคนขับแต่ข้างซ้ายมันไม่ทำงานนะ อ่าผมก็บอกว่าอ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะตอนนั้นไม่รู้จักเขาก็บอกมันเป็นระบบที่ ไฟหน้าจะเลี้ยวตามพวงมาลัยมันต้องทำงานทั้งสองข้าง ผมก็บอกอ่าโอเคถ้าอย่างนั้นซ่อมให้หน่อยได้ไหมนอกจากที่จะให้ใส่ไฟสูงกับไฟหรี่แล้วเขาก็บอกว่าเขาซ่อมไม่ได้ ให้ลองหาโคมมือสองมาแล้วมาลองเปลี่ยนดู แต่ตอนนั้นก็ผมก็แค่รับฟังไว้เฉยๆว่าเออก็เลยไปคุยกับอู่ที่เป็นอู่ดูแลรถคันนี้ว่า มีรถคันไหนที่มีระบบนี้เข้ามาไหมจะได้มาลองสลับดู เขาก็บอกว่าช่วงนี้ไม่มีเลยรถรุ่นที่มีไอ้ระบบเนี้ยไม่มีเข้ามาเลยเขาก็เลยลองสลับกล่องดูเขาบอก ไม่ได้เป็นที่กล่องแน่นอนเพราะกล่องไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าสลับแล้วก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันก็เลยบอกเขาบอกผมอยากอยากให้มันแก้ไขให้มันใช้งานได้อะเขาแนะนำให้ไปหาช่างไฟดีกว่าช่างไฟโดยตรงเลยเพราะว่าเขาเป็นอู่ที่ทำรถเบนซ์ก็จริงแต่ว่าเขาทำทั้งหมดทั้งคันก็คือทั้งระบบแต่เขาบอกว่าอันนี้มันต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะให้ไปที่คนที่เชี่ยวชาญผมก็บอกผมไม่รู้จักใครถ้าอย่างนั้นเขาก็เลยแนะนำช่างให้ก็ก็เป็นช่างใหญ่แหละก็แนะนำให้ผมก็ไปหาก็เสียเวลาไปสองวัน ก็เอารถไปทิ้งไว้เขาก็ตรวจเช็คแล้วเขาก็ฟันธงมาว่า โคมไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าเป็นปัญหาที่ระบบอื่น ซึ่งเขาบอกมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายอย่างมากมีปัญหาเยอะแยะที่สามารถที่จะทำให้มันเกิดปัญหานี้เขาก็บอกว่า ค่อยนัดมาซ่อมแล้วกันเพราะว่าเขาไม่มีเวลาหรอกที่จะมานั่งไล่ให้เพราะมันใช้เวลาเยอะ ผมก็เลยบอกอ่าโอเคงั้นก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็อยากให้มันหายอยากให้มันใช้ได้งานได้ปกติ ก็เลยมา search หาเอง มา search อยู่ใน YouTube อยู่ใน Google ก็มาเจอร้านของเฮียเนี่ยเป็น BANKKIN เนี่ยคลิปที่ผมไปเจอมันเป็นเฮียพูดถึง เอ เอฟ เอส ของรถ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ถ้ารถมีปัญหาเกี่ยวกับ เอ เอฟ เอส มีปัญหาเกี่ยวกับนี่นี่มีโชว์ออนบงออนบอร์ดอะไรเงี้ยแต่ของผมมันไม่โชว์ออนบอร์ดไงหน้าปัดมันไม่โชว์ทุกอย่างมันปกติแต่ก็ไม่แน่ใจว่า เมื่อเราไม่ได้ทำกับเขาที่นี่ตั้งแต่แรกไม่รู้ว่าเขารับซ่อมหรือเปล่า ก็เลยโทรมาถามในในในทางปฏิบัติอ่ะมันมัน หายไหม แกก็บอกว่าตอบไม่ได้หรอกหายไม่หายต้องเอารถมาดูแต่ต้องมีเวลาเอามาทิ้งไว้นะเพราะมันต้องใช้เวลาเพราะต้องไล่ก็เลยบอกว่าก็ได้ถัดมาอีกสักวันสองวันก็เลยโทรมานัดบอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวผมเอามาทิ้งไว้ให้แล้วกัน
ท่านผู้ชมครับ สรุปว่าคันนี้ผมแก้ไขในเรื่องของตัวระบบไฟสัญญาณที่ไม่มา และทำให้กลับมา servo ดุกดิกได้เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโคม แต่ชุดสายไฟที่เดินมาเละเทะอันนี้ลูกค้ามีความประสงค์ที่จะไม่เปลี่ยนไม่ทำอยู่นะ ยังใช้ของเดิมอยู่ ผมก็ต้องแจ้งลูกค้าตามตรงว่าต้องระวัง และผมกลัวในเรื่องของตัวช็อตรวนเข้ากล่องบานปลาย ไฟไหม้เกิดขึ้นมาเนี่ยเรามาดูในเรื่องของตัวที่ผมแก้ไขท่านผู้ชมดูนะครับ ผมสตาร์ทรถนะครับนี่ เดี๋ยวดู servo ที่ทำงานนะท่านผู้ชม นี่ สตาร์ทรถนะครับ จะสังเกตนะครับสองข้าง servo ทำงานนะครับ ดุกดิก ปึ๊บ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก่อนที่มาที่ผมให้ดูในวิดีโอก่อนมาคือฝั่งด้านซ้ายมือไม่ทำงาน แต่คราวนี้เนี่ยสังเกตความผิดปกติไหมครับในเรื่องของตัวดุกดิกทำงานไม่เท่ากัน อันนี้คือในเรื่องของการติดตั้งโปรเจคเตอร์เข้าไปในเรื่องของการวางฐานวางเลนเข้าไปในโคม อันนี้เป็นงานของที่แรกที่เขาติดตั้งมาเลย อันนี้ผิดวิธีเลย แล้วก็มีสายไฟที่เจาะโคมออกมา มีการเจาะสายไฟเดินสายไฟมาผิดรูปแบบผิดวิธีทั้งหมดเลย ผมก็แจ้งลูกค้าตามตรงนะครับ เพื่อจะได้ลูกค้ารับมือว่าต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเกิดอะไรรวนอะไรช็อตอาจจะเกิดขึ้นได้ วันนี้ใช้ได้ครับ แต่หลังจากนี้ถ้าใช้งานแล้วแล้วมีปัญหามีไฟรวนไฟช็อตหรือกลับมาใช้งานไม่ได้อีก นั่นก็แปลว่าระบบที่ติดตั้งมามีปัญหาครับ ผมจึงอยากแนะนำให้เปลี่ยนออกทั้งระบบรับรองว่าใช้งานได้เหมือนเดิมและสายไฟไม่ยุ่งเหยิงแบบนี้แน่นอนครับ ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของไฟหน้าไม่สว่าง แต่ท่านผู้ชมก็มีคำว่ากลัวแพง ท่านผู้ชมกำลังเปรียบเทียบ กับความปลอดภัยในการขับขี่ของตัวเองอยู่ ถ้าคุณกลัวแพง แต่คุณจะต้องมาเสียซ้ำซ้อน และต้องมาเสี่ยง และต้องมาเสียเวลาแบบเนี้ยอีกกี่รอบ ลองคิดและไตร่ตรองให้ดีนะครับ ทำระบบไฟในรถ Mercedes-Benz ของคุณเป็นรถยุโรป เป็นรถที่มีระบบอัจฉริยะ เป็นรถที่มีระบบการควบคุมผ่าน อี ซี ยู ผ่านกล่องโมดูล เราควรเสี่ยงกับมันไหมครับ อยากแก้ไขไฟหน้าที่ไม่สว่างในรถยุโรปในรถ Mercedes-Benz ให้สว่างจริงๆ และอยากจบในครั้งเดียว ปรึกษาสอบถามเข้ามาครับ เรายินดีให้คำปรึกษาครับท่านผู้ชมครับ
ก็โอเคนะครับ มันก็กลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมก็คือ คือจริงๆต้องบอกว่าผม ไม่รู้ตั้งแต่แรกว่ามันทำงานปกติตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนโปรเจคเตอร์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ได้สังเกต แต่ว่าตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเออมันโอเคที่ คือถ้ามีรถแล้วมันควรจะใช้ได้ทุกฟังก์ชันอ่ะมันควรจะใช้ได้ครบอ่ะอืม ก็ก็พอใจครับที่มันที่มันกลับมาใช้ได้อือฮึ ก็ดีครับเพราะว่าให้ข้อมูลชัดเจนดีแล้วก็ ในระหว่างการซ่อมก็มีรายงาน ผ่านกลุ่มไลน์เข้ามาอยู่เรื่อยๆว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วแล้วก็ มีการตรวจเช็คก่อนที่จะเริ่มซ่อม ก็ก็ถือว่าละเอียดดีครับ ก็ถ้ามีปัญหาไฟหน้าที่มัน มีเป็นระบบซับซ้อนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่า รถเบนซ์น่าจะเป็นรถที่มีความซับซ้อนของระบบไฟเยอะผมว่าถ้าเป็นไปได้ก็
สามสิบ
หาคนที่เชี่ยวชาญหรือชำนาญ
เป็นเรื่อง
ทำจะดีกว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็น
อาจิน
เสียหลายรอบมันจะเสียเงินหลายรอบ
พาชิม สิบเอ็ด ปีใต้แสงไฟยกให้BANKKIN คือของจริงเพราะไฟที่นี่เขาแรงและคุ้มแบบจุใจ ให้เราเป็นตัวแทนเป็นผู้พิทักษ์แสงไฟ ดูดันและปราดเปรียวเหมือนปลายดาบซามูไรไอน์สไตน์แห่งวงการไฟรถยนต์